เคยสงสัยกันไหมครับว่า การมีอยู่ของเราเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เป็นคำถามที่นักคิดเขาก็พยายามหาคำตอบกันมาทุกยุคทุกสมัยเลยนะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจคำตอบที่น่าทึ่งมากๆ จากพุทธปรัชญา ที่ไม่ได้มองว่าการมีอยู่ของเราเป็นอะไรที่นิ่งๆนะครับ แต่มองว่ามันเหมือนกับเปลวไฟที่ลุกโชนอยู่ตลอดเวลาเลยล่ะครับ คือปกติเวลาเรานึกถึงคำว่าการมีอยู่ เราก็จะคิดว่ามันคือการเป็นอะไรสักอย่างใช่ไหมครับ เป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของที่มันมีตัวตนจับต้องได้ แต่ถ้าเราลองมองอีกมุมนึงล่ะครับ จะเป็นยังไงถ้าชีวิตของเราจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่สิ่งที่เป็น แต่คือกระบวนการของการกลายเป็นที่มันร้อนรุ่มอยู่ตลอดเวลา เหมือนไฟที่ต้องคอยหาเชื้อเพลิงมาเติมอยู่เรื่อยๆ แล้วไอ้กระบวนการเผาไหม้ที่ไม่สิ้นสุดที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ในทางพุทธศาสนาเขาเรียกสิ่งนี้ว่าภพครับ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญเลยนะ ที่จะไขความลับของความทุกข์ และก็การดับทุกข์ได้เลย คำว่าภพหรือภวะในภาษาบาลีสันสกฤตเนี่ยนะครับมาจากรากศัพท์เดียวกันเลยคือคำว่าภู ที่น่าสนใจมากๆก็คือมันมีความหมายควบกันอยู่ทั้งการเป็นแล้วก็การกลายเป็น นี่คือ keyword สำคัญเลยนะครับ เพราะมันกำลังบอกเราว่าการมีอยู่ของเรามันไม่เคยนิ่ง มันคือกระบวนการที่เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา คำถามต่อมาก็คือ แล้วไฟแห่งการมีอยู่นี้มันลุกโชนอยู่ได้ยังไง อะไรล่ะที่เป็นเชื้อเพลิงที่ทำให้มันเผาไหม้ต่อไปแบบไม่หยุดหย่อน เราน่าจะคุ้นเคยกับคำว่าอุปทานกันดีนะครับ ในความหมายของความยึดมั่นถือมั่น ซึ่งก็ถูกแล้วแหละครับ แต่ว่าความหมายดั้งเดิมจริง ๆ ของมันเนี่ยซ่อนกุญแจดอกสำคัญเอาไว้เลย และนี่คือจุดที่แบบอ๋อเลยครับ เพราะคำว่าอุปาทานในอินเดียโบราณเนี่ยมีความหมายตรงตัวเลยว่าเชื้อเพลิงครับ คือสิ่งที่ใช้เติมเข้าไปในกองไฟนั่นแหละ พอเราเข้าใจแบบนี้ปุ๊บนะ โอ้โห ภาพทั้งหมดมันชัดขึ้นมาทันทีเลย นี่คือภาพกระบวนการที่เกิดขึ้นในใจเราเลยนะครับ ลองนึกตามนะ มันเริ่มจากตัณหาหรือความอยากที่เป็นเหมือนแค่ประกายไฟเล็กๆ พอเราใช้อุปาทาน คือการคว้าเอาอารมณ์นั้นมายึดไว้ เหมือนการโยนท่อนฟืนเข้าไปในกองไฟ ผลที่ได้ก็คือภพหรือสภาวะที่ไฟมันลุกพรืบขึ้นมา กลายเป็นการมีอยู่ของตัวเราที่กำลังเผาไหม้อยู่นั่นเองครับ ทีนี้ไฟแห่งภพที่ว่าเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่แบบเดียวนะครับ ในพุทธศาสนายังได้จำแนกคุณภาพ หรือที่เราเรียกว่าภพภูมิ ที่ไฟนี้ลุกไหม้อยู่ออกเป็น สาม รูปแบบหลักๆ ด้วยกัน สิ่งสำคัญมากๆเลยที่ต้องเข้าใจตรงกันก่อนก็คือ นี่ไม่ใช่สถานที่ทางกายภาพนะครับ แต่มันคือสภาวะทางจิตใจล้วนๆที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง พูดง่ายๆก็คือ มันเหมือนกับโลกสามใบที่ซ้อนอยู่ในใจของเรานี่เองแหละครับ ลองนึกภาพตามนะครับในกรรมภพเนี่ยก็คือสภาวะจิตปกติของพวกเรานี่แหละ ที่มันร่อนรุ่มไปด้วยความอยากได้อยากมีเหมือนไฟที่ลุกโชนอย่างวุ่นวาย ทีนี้พอจิตเราสงบลงในสมาธิ เราก็จะเข้าสู่รูปภพครับ ที่เหมือนไฟจากเปลวเทียนที่นิ่ง สงบ สวยงาม แต่ก็ยังมีความยึดติดในความสงบนั้นอยู่ และสุดๆก็คืออารูปภพที่เหมือนกับความร้อนที่มองไม่เห็นเปลวไฟเลย เพราะว่ามันยึดติดอยู่กับความว่างเปล่าที่ละเอียดอ่อนมากๆ
ดังนั้นนะครับ จุดสำคัญที่สุดก็คือ ไม่ว่าสภาวะนั้นมันจะสุขสบายหรือประณีตแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นสวรรค์ชั้นฟ้า หรือสมาธิขั้นสูงก็ตาม ถ้ายังมีการยึดถือสภาวะนั้นอยู่ มันก็ยังเป็นภพ เป็นไฟที่เผาลน และเป็นเหมือนกรงขังที่กักเราเอาไว้ในวัฏสงสารอยู่ดีนั่นเอง
ประเด็นเรื่องภพนี่แหละครับที่นำไปสู่การถกเถียงครั้งสำคัญมากๆเลยในวงการพุทธศาสนาในไทย ว่าตกลงแล้วกระบวนการเผาไหม้นี้มันเกิดขึ้นในระดับเวลาไหนกันแน่
ทางท่านพุทธทาสภิกขุก็จะเสนอว่าภพชาติเนี่ยคือสิ่งที่เกิดดับในใจเราทุกขณะจิตเลย เช่น โกรธปุ๊บก็เกิดเป็นสัตว์นรกในใจทันที ขณะที่มุมมองดั้งเดิมก็จะอธิบายว่าภพคือแรงส่งจากกรรม ที่ทำให้เราต้องไปเกิดใหม่จริง ๆ หลังจากตายไปแล้ว แต่จุดที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ ท่านปออปยุตโต ได้สังเคราะห์สองแนวคิดนี้เข้าด้วยกันครับ ท่านชี้ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ขัดแย้งกันเลย แต่การเกิดดับของภพเล็ก ๆ ในแต่ละขณะจิตนี่แหละ ที่มันค่อยๆ สั่งสมพลังงานจนกลายเป็นแรงเหวี่ยงมหาศาลที่ส่งเราไปเกิดใหม่ในภพภูมินี้ต่างๆ นั่นเอง เอาละครับ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าการมีอยู่ของเราคือไฟที่ร้อนรุ่ม แล้วทางออกมันคืออะไรล่ะครับ เราจะดับไฟกองนี้ได้ยังไง เป้าหมายสูงสุดของพุทธศาสนาก็คือนิพพานครับ ซึ่งในพระสูตรนิยามไว้ชัดเจนมากว่าคือภวนิโรธ แปลตรงตัวเลยก็คือ ความดับแห่งภพ มันคือการยุติกระบวนการของการกลายเป็น การดับไฟกองนี้ให้สิ้นซากลงไป และต้องย้ำตรงนี้เลยนะครับว่า การดับไฟไม่ได้หมายถึงการกลายเป็นความว่างเปล่า หรือการสูญสลายนะ แต่หมายถึงการเข้าถึงสภาวะ เย็น หรือสันติ เมื่อไม่มีเชื้อเพลิงแห่งอุปาทานแล้ว ไฟแห่งภพมันก็ดับลง เหลือเพียงแต่ความสงบ เป็นอิสระจากความร้อนรนของการดิ้นรนแสวงหาทั้งหมด
ทีนี้เราลองมาดูมุมมองเปรียบเทียบกับปรัชญาฝั่งตะวันตกกันบ้างดีกว่าครับ อย่างเฮราคลิตุส นักปรัชญากรีกโบราณ ก็มองเห็นความจริงคล้ายๆกันเลยว่า ทุกสิ่งมันไหลไปเหมือนสายน้ำหรือที่เรียกว่าแปนตารี ซึ่งคล้ายกับหลักอนิจจังของเรามากๆ แต่จุดต่างที่สำคัญที่สุดคือเป้าหมายครับ เป้าหมายของเขาคือการใช้ปัญญาทำความเข้าใจกฎของสายน้ำนั้น ขณะที่เป้าหมายของพุทธศาสนา คือการก้าวออกจากสายน้ำแห่งภพนี้ไปเลย
หรืออย่างนักปรัชญาสมัยใหม่อย่างไฮเดกเกอร์ ที่มองว่ามนุษย์เราถูกโยนเข้ามาในโลก แล้วก็ต้องอยู่อย่างกังวลจนกว่าจะตาย ทางออกของเขาก็คือการยอมรับแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างจริงแท้ ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุด แต่ในมุมมองของพุทธ แม้แต่การมีอยู่อย่างจริงแท้ที่สุด ก็ยังเป็นภพอย่างหนึ่งอยู่ดี เป้าหมายของเราจึงไปไกลกว่านั้น คือการก้าวข้ามการมีอยู่ไปเลย เพื่อเข้าสู่อิสรภาพที่แท้จริง
หรืออย่างจองพอซาร์ตที่มองว่าจิตสำนึกคือความว่างเปล่าที่โหยหาการเติมเต็มตลอดเวลา
ซึ่งคล้ายกับตัณหาของเรามาก แต่เขาสรุปไว้อย่างน่าสนใจว่ามันไม่มีทางออกหรือ no exit เราถูกสาปให้ต้องสร้างความหมายไปเรื่อยๆ อย่างไม่สิ้นสุด แต่พุทธศาสนากลับยืนยันอย่างหนักแน่นเลยครับว่า มีทางออกที่ชัดเจนอยู่จริง นั่นก็คืออริยมรรคมีองค์แปดที่จะนำเราไปสู่การสิ้นสุดของความอยาก และการเติมเต็มโดยที่เราไม่ต้องเป็นอะไรอีกต่อไป
และนี่คือคำถามสุดท้ายที่การนำเสนอครั้งนี้จะทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับว่า ถ้าไฟแห่งภพดับลงอย่างสิ้นเชิงแล้ว สภาวะที่ไร้ซึ่งการเผาไหม้ ไร้ซึ่งความร้อนรน สภาวะนั้นคืออะไรกันแน่